ด้วยกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัตถุ อิมิสสัง มหานาทิยา อธิวัฏฐานัง สุรักขันตานัง สัพพะเทวานัง อิมินา สกการเรนะ สัพพะเทเว ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชา เจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ย่านางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ที่สิงสถิต อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้ประกอบ กุศลกิจ อุทิศส่วนกุศล ให้แก่คุณพรพนมคงด่าน ผู้วายชน ณ บัดนี้ จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร ของคุณพรพนมคงด่าน ผู้วายชน ขอเจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ย่านางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ได้โปรดคุ้มครองรักษา อัฐิและอังคาร ของคุณพรพนมคงด่าน ผู้วายชน และขอได้โปรดอนุโมทนา ดลบันดาล ให้ดวงวิญญาณ ของคุณพรพนมคงด่าน ผู้วายชน จงไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพ ประสบสุขในทิพยวิมาน ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ ลำดับต่อไปนะครับเราจะกล่าวคำขอซื้อที่ผู้วายชนนะครับ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอเชิญเทพยดา ในมหาชลธี ได้โปรดฟังวจีของปวงข้า ขอท่านจงเมตตา อนุญาตอุทกสถาน เป็นที่สถิตอัฐิและอังคาร ของคุณพรพนมคงด่าน ผู้วายชน ในพื้นสมุทรมณฑลนี้ ด้วยเถิดสาธุนะครับเดี๋ยว